ฉันคิดว่าเธอจะอยู่กับฉันนานกว่านี้ แต่สุดท้ายเธอก็เดินจากไปโดยไม่เหลือเหตุผลดีๆคำว่ารักที่เคยให้มาวันนี้มันกลายเป็นรอยแผลที่ฉันต้องดูแลเองทุกทีเธอบอกว่าจะไม่ทิ้งกันแต่สิ่งที่เธอทำมันตรงข้ามแบบไม่มีที่ยืนเลยสักนาที ไม่โทษเธอแค่ผิดที่ฉันหวังมากไปเชื่อทุกคำที่เธอพูดจนไม่เหลือที่ให้ตัวเองได้ถอยใจ ความรักที่ฉันให้ไปกลายเป็นบาปที่ทำให้ฉันเจ็บจนหายใจไม่ออกในทุกวันใหม่และเพราะยังรักเธอมากเกินไปฉันเลยหนีความเจ็บนี้ไม่ได้เลยจริง เธอทำให้ฉันเจ็บอีกแล้ว เจ็บจนใจมันแทบไม่เหลือแรงบอกว่าจะอยู่แต่วันสุดท้ายเธอกลับเดินหายไปแบบไม่แม้แต่แลมองกัน ฉันยังรักเธอทั้งที่ไม่ควรรัก แต่หัวใจมันยังยืนยันว่าทำไม่ได้ เพราะทุกครั้งที่รักฉันต้องเจ็บ เพราะเธอซ้ำๆอยู่แบบนี้ เพราะทุกครั้งที่รักฉันต้องเจ็บ เพราะเธอซ้ำ
Yeah, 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 ฟังดีๆนะ Yeah, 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 yeah ฟังดีๆนะ เธอเข้ามาเพื่อให้หวังแล้วกลับไปให้ฉันพังลำพังอีกครั้งเหมือนบทเดิมที่ฉันต้องเล่น ทั้งที่รู้ว่าตอนจบคือฉันโดนทิ้งทุกครั้ง ฉันผิดเองที่เคยเชื่อว่าเธอจะรักฉันแบบจริงจัง สุดท้ายฉันก็เหลือแค่ตัวเองกับเพลงที่พังจนเกินกว่าจะอยู่ไหวในบางครั้ง
เธอพูดแค่แย่ว่าเหนื่อยแล้วหันหลังไปแต่ฉันนี่แหละที่เหนื่อยกว่า ต้องเก็บใส่ใจที่เธอทำหล่นไว้จะเท่าไรกี่ครั้งก็ยังวนกลับไปที่จุดเดิมไม่เคยไปไหน เพราะความรักที่มีให้เธอมันใหญ่เกินกว่าที่ฉันจะทิ้งมันไว้ข้างหลังได้จริงๆ ฉันไม่เก่งเรื่องการรักใครแต่เก่งเรื่องเจ็บเพราะเธอ ยิ่งพยายามลืมเธอก็ยิ่งช้ำหัวใจมากกว่าเดิมเสมอ ตอนรักมันคือฝัน ตอนเจ็บมันคือเธอ และหัวใจฉันยังวิ่งกลับไปหาเธอ ทั้งที่รู้ว่าเธอทำร้ายฉันมาแค่ไหนก็ตาม เธอทำให้ฉันเจ็บอีกแล้ว เจ็บจนฉันแทบยืนไม่ไหว สัญญาที่เคยมีมันกลายเป็นแค่คำลวงที่เธอใช้ฆ่าฉันเรื่อยไป ฉันต้องเจ็บเพราะเธอซ้ำๆใน เพราะทุกครั้งที่รักฉันต้องเจ็บเพราะเธอซ้ำๆดี เธอทำให้ฉันเจ็บอีกแล้ว เจ็บจนฉันแทบยืนไม่ไหว สัญญาที่เคยมีมันกลายเป็นแค่คำลวงที่เธอใช้ฆ่าฉันเรื่อยไป ฉันยังรักเธอทั้งที่ไม่ควรรัก แต่หัวใจมันเลือกไม่ได้ เพราะทุกครั้งที่รักฉันก็เจ็บเพื่อเธอทุกครั้งอยู่ดี ถ้าความรักคือบทเรียน งั้นเธอก็คือครูที่ทำให้ฉันเจ็บจนจำไปทั้งชีวิต แต่ถึงเจ็บแค่ไหน ฉันก็ยังรักเธออยู่ดี และนั่นคือเหตุผลที่ฉันหนีตัวเองไม่ได้เลยจริงๆ